สวัสดีพี่น้องชาว XO Autosport ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ทีมงาน XO เรียกว่าได้ ทั้งทีมเลย มาตากแดดที่คลอง 5 แดดแสบหน้าไหม้ขนาดนี้เรา มีโปรเจกต์ครับสำหรับสิ้นปี ทุกๆ ครั้งที่ พอจบเดือนธันวาคมเนี่ย เราจะมีเล่ม of the Year ซึ่งปีนี้ครับพิเศษสุดครับ เราจะนำรถ Pick Up สเต็ปบ้านและรถ Eco Car นะฮะ ในสเต็ปที่ เป็นที่นิยมในยุคนี้นะครับ สำหรับ of the Year ของปีนี้รับรองว่าแตกต่างจาก of the Year ทุกปีที่มีมาแน่นอน ถ้าคุณเป็นขวัญใจของดีเซล และถ้าคุณเป็น ชาว Eco Car แล้ว ฉบับนี้ห้ามพลาดเป็นอันขาดครับผม แล้วเจอกัน XO ฉบับ เดือนธันวาคม 2558 ครับผม